สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเกาคุงและ Digimon World Next Order เย้ วันนี้นะฮะ เคล็ดไม่ลับต่อชีวิต digimon ของคุณ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะประสบปัญหาเหมือนกันหมดนะฮะ ใครที่เล่น Digimon World Next นะฮะ นั่นก็คือการที่ digimon ของเรานั้น ตุยนะฮะผมเนาะ วันนี้ผมก็จะมาเคล็ดไม่ลับละกันเนาะ ต้องบอกว่ามันคือการต่อชีวิตนะฮะ ไม่ใช่การ ใช้ชีวิตที่เขาเรียกว่าอะไร เป็นอมตะละกันเนาะ ถ้างั้นเรามาดูกันก่อนว่าปัจจัยอะไรนะฮะที่ทำให้ digimon ของเรานั้นนะฮะมีชีวิตที่สั้น ก็คือกิจกรรมนั่นแหละ กิจกรรมกิจวัตรต่างๆที่เราทำในแต่ละวัน แต่เราก็ไม่ทำไม่ได้ เพราะว่าเราต้องพัฒนามันเพื่อไปเดิน quest เพื่อไปเล่นเนื้อเรื่อง เพื่อทำคอนเทนต์ต่างๆของเราถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นแล้วนะฮะ กิจวัตรที่ทำให้อายุสั้นดีกว่าเนาะก็คืออาการบาดเจ็บจากการต่อสู้ มันมองได้หลายกรณีนะ กรณีที่เราสู้ไม่ได้ เราต้องหนี แต่ถามว่ามันเลี่ยงได้ไหม มันก็เลี่ยงไม่ได้หรอกการต่อสู้ ถูกต้องไหม เพราะว่าเราก็ต้องเก็บค่าต่างๆ เก็บค่า อะไรล่ะ ki point เก็บค่านู่นเก็บค่านี่ ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเราต้อง save save ตัว digimon เราบ่อยๆ นะฮะ เพื่อลดอาการ บาดเจ็บให้ได้มากที่สุด เนาะ เพราะว่าอย่างกรณีเนาะ มันจะมีกรณีที่เราโดนตีแต่เราไม่ถึงตาย กับเราโดนตีแต่เราถึงตาย อันกรณีหลังเนี่ยจะเป็นปัญหา ระยะยาว ว่ามันจะสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและ digimon เราเนี่ยจะค่อนข้างที่อายุสั้น นะฮะ แล้วก็เรื่องของการดูแลในแต่ละวัน นะฮะ ที่มีปัญหากันมาก ผมคิดว่าน่าจะเป็นในส่วนของห้องน้ำไหม อย่างเช่นในการที่เราฝึก อยู่ดีๆ แล้วฝึกเพลินล่ะ ผมก็เป็นฝึกเพลิน มันก็เลยอึในห้อง ที่เราเอาไว้ ขัดเกลา ในส่วนของ status แล้วมันในส่วนของรูปอุนจิแล้วกันเนาะ มันจะขึ้นแถบอยู่ว่ามันมีอุนจิอยู่ตรงนั้น นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่มันจะทำให้ digimon เราอายุสั้น นะฮะ อาหารเหมือนกัน พยายามให้ตรงเวลา ให้ในปริมาณที่มันต้องการ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้ามันต้องการจริงๆ มันก็จะกินอยู่ประมาณ เรานับเป็นครั้งเนาะ ก็ประมาณ 2 ครั้งต่อตัว ประมาณนั้นเนาะแล้วก็พักผ่อนนะฮะก็คือในเมื่อมันเหนื่อยแล้วนะฮะ เราก็ต้องพักผ่อนให้มัน เนาะเวลามันขึ้นสถานะเป็น ZZZ เราก็ให้มันนอนนะฮะอย่าไปฝืน นะฮะอย่าไปฝืนมันให้ up status นู่น up status นี่ เราต้องทำประมาณนี้ นะฮะ แล้วมันจะ save อายุขัย digimon เราได้มากที่สุด นะฮะผมเนาะและปัจจัยอีกอันนึงที่สำคัญมากๆเลยนะฮะคือ skill Tamer skill Tamer แน่นอนแหละมันมีหลายอย่างนะฮะ ถ้าเราไปเปิดในหน้าของตัว Tamer เรานะฮะมันจะมี skill นะฮะ basic อยู่ประมาณ4อันได้ ซึ่ง skill Tamer ที่เขียนหัวว่า Life Type เนี่ยคือเป็น skill ที่จะช่วยยื้อชีวิต ได้1เปลาะนะฮะ เราจะเอาแต้มจากที่เราเลเวลขึ้นเนี่ย มาอัพนะครับผม Life Type ไปก่อนก็ได้เนาะแล้วมันก็จะมีบางส่วนที่เราเล่นกันไปเรื่อยๆมันจะมี skill ให้เรียนเป็น skill ของการ ป้องกัน อันนี้น่าจะเป็น skill ของ digimon เนาะ ก็อันนี้สามารถช่วยในการต่อสู้ได้ บางทีแบบว่าป้องกันเนาะมันก็จะตีไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมเนาะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับเคล็ดไม่ลับต่อชีวิต digimon ของคุณนะฮะผมเนาะก็อยากให้ทุกคนสนุกกับมันนะฮะเราต้องเข้าใจในบริบทของเกมมันเนาะว่ามันก็200นะฮะประมาณ200กว่าสายพัฒนาการ เราก็ ต้องเล่นนะฮะ พยายามไปทุกๆสายอะเนาะ พยายามไปทุกๆสายเล่นให้มันครบให้มันอะไรเนาะ เล่นให้มันสนุกนะฮะถึงมันจะตุยไปก็เถอะรู้แหละว่าทุกคนมีความผูกพัน กับอะไรแบบเนี้ยแน่นอน แต่เราก็ต้องนะฮะเดินหน้าต่อไปนะฮะเนาะ เคล็ดไม่ลับนะฮะพวกนี้นะ มีเพียงแค่ยื้อเวลา ให้ digimon เราเท่านั้นนะฮะวันใดวันหนึ่ง digimon เราก็ต้องจากไปอยู่ดีเว้นเสียแต่ว่าเราจะเล่นสายพัฒนาเดิมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ ก็เคล็ดไม่ลับวันนี้ต่อชีวิต digimon ของคุณก็จบเพียงเท่านี้นะฮะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับคุณมือใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เกาด้วยนะครับเนาะแล้วก็เกากำลังจะกลับมาทำคลิป Digimon World Next นะครับผมเนาะก็รอติดตามกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปละแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย